ติดตาม
ชอบ
กดให้หน่อย
안녕하세요 สวัสดีค่ะ
안녕하세요 지상입니다
안녕하세요 하연입니다
ครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะดู
จ้า
วิดีโอชื่อเพลงว่า
ค่ะ
โนสน โนแคร์ครับ
โนซนโนแค
โนสนโนแค
โนซนโนแค โนซนโนแค
คิดว่า no เป็น no
ไม่ใช่ไหม
อืม
โนซนโนแค
อ๋อ
ไม่สนใจไม่แคร์หรอคะ
ใช่
อืมอ๋อ milli เหรอ
milli ใช่
วันนี้ก็ milli
อ๋อ milli ช่วงนี้ milli ทำงานเยอะ
นิวจู
อ๋อ
milli
อืม
ไวเวไว
well
เวล
อ่า well
ไม่ไว
well on
ไว
ไว
ไวหรือเปล่าอ๋อโอเค
ดูก่อน
ดูก่อนค่ะ
ดูก่อนครับ
2020
And
YouTube โอ้ย milli น่ารักโอ้
อืมโอเค
뭐지 โอ้
เฮ้เธอ เธอมาคนเดียวหรือเปล่าที่จะมองมองกันอย่างนี้ที่มองคิดอะไรหรือเปล่า
โอ้อะไรอ่ะ จิ๊บเหรอ โอ้
จี
ดูปังงานดีจังอะยังกระเด็นลงมาจากซีรีส์เลยเธอทรงดีอย่างนี้ดูเลยออก
โอ้
โอป้า
ตั้งนานนะแต่เธอยัง don't know ตอนแรกๆก็ไม่ชัวร์ But I follow
โอ้ผู้หญิงทุกคนจิ๊บใช่ไหมโอ้ไอ้คุสนะคุสนะเมจิ
จะเสียใจ
กินนมเหรอ อะไรอ่ะ
One, two, three, four.
โอ้ milli
Who the bass? Let me shake hands up now. Boom, boom, boy, gang in a Bangkok.
โอ้คาริสมา장난 아니야 สุดยอด
อืม
With love อยากแค่ชอบเขาคำตอบที่ไม่ความจะต้อง
โอ้ปั้นใจ
hurt like me beautiful. Do you wanna be my boo? แบบว่าชอบแบบทำไม่ไหวต้องบอก that I have a crush on
ยังเป็นวัยรุ่นใช่ไหม
อืม
วัยรุ่นทำแบบนี้ได้เหรอ การสงสัยจริงๆค่ะ
ใจจะทนไว้ชอบไปคงเสียดาย
โอ้
บอกให้ได้
ชุดพิเศษมาก
อืม
ให้เธอ
ใหญ่มากชุดใช่ไหม
พิเศษพิเศษ
No sun, no care. It's 2020, crazy to mind. No sun, no care.
โอเค
แค่ได้เธอตามหัวใจ No sun, no care.
โอ้ผู้หญิงทุกคนการแข็งแรงมากใช่ไหม
No care, no, no, no. I got a crush on you.
How to get a girl?
เธอรู้ทุกคนก็รู้แล้วจะทำจะชอบก็บอกว่าชอบแค่นี้ไม่รู้มันยากตรงไหน Oh, whatever they say ก็แค่ทำไปตาม ใจจะให้ฉันต้องลอยนานเท่า ไหร่
Girl just wanna have fun.
어,
You know what to do. Was I D Was I boy ให้จะจีบก่อนพอดีไม่ชอบคอยยอยวินไม่เก่งแบบชอบกันพอทำคะแนนถอย
เฮ้ยน่ารัก
แลนด์มาร์คอาจจะได้จะเป็นแฟน
어,
น่ารักค่ะ
ของมันแรง He's a killer like teddy bear เห็นแค่หน้าก็อยากอุ้มใส่โอ้ยอยากคุยกันแบบแฟร์แฟร์ดีแบบน้องไม่แย่แย่
โอ้เสียงพิเศษมากจริงๆ
อืม 어,
ที่ไม่ใช่คนเรียบร้อยแล้วไงจะมัวแต่มองว่าต้องเสียดา
어,
ยไม่เอาดีกว่า
ไม่ใจออกสามคนสี่คนเหรอ
ไปได้
ใช่ไหม
บอกเลย
ห้าคน
let you go No รู้
No son no care.
อืม
อาจจะดูเหมือนว่าเร็วเกินไปแต่มันยากเกินใจจะทนไว้ฉันเป็นคนเสียดายบอกเลยได้ไหม I want you. No fun, no care.
ผู้หญิงทุกคนอยากได้ละอยากได้
อืม
ผู้หญิงผู้ชายคนนี้เหรอคะ
อ่ะ
ก็จีบทุกอย่าง ทุกคนทุกคนจีบ
สิบ อืม
สไตล์ตัวเองใช่สิคน
อ๋อ10คน맞나?
เจโอ้
MILLI อยู่ไหน
ยกเว้นมิลลี่ทุกคนไม่รู้ค่ะ
อ่า 있구나 อืม
อีกสามคนไม่รู้ก็
อืม
ใคร นิวจูใครไว โอ้
โอ้โห
เล่งมาก
No care. It's 2020 crazy tonight. No fun, no care. แค่ได้ทำตามหัวใจ No fun, no care. All the ladies want no
ผู้ชายเป็นคนไทยเหรอ
อืม
เหมื
โอ้
อนทหารผู้หญิงอะมันนะ 약간
อืม 약간 카 리스 마
여 전 사
카리스마
느낌.
이어
카리스마 요. 카리스마 ภาษาไทยก็คาริสมาเหรอ ไม่รู้
그 뭐냐 รู้สึก 아 เคยได้ยิน รู้สึกเพลงแบบนี้
เหรอ
เกาหลีเพลงของเกาเพลง
เกาหลีเหรอ
อ๋อใช่เพลงของเกาหลี근데 아ไม่รู้
อืม ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ว่าพี่จีซองตอนนี้
원더걸스
ไม่
เพลงแบบนี้มีไหม
ไม่รู้เหมือน
อ่า98ก็ไม่รู้
อะไรอะ
ไม่รู้วันเดอร์เกิลส์ใช่ไหม
รู้แล้วไม่รู้แล้ว อย่างใครชอบคือ นักร้องทุกคนผู้หญิงแล้วผู้หญิง ลงด้วยกันแบบนี้สไตล์แข็งแรง ชอบ ชอบมาก
คยอนเพราะว่าคยอนแข็งแรงมาก
ใช่เพราะว่า ส่วนใหญ่ ผู้หญิง คือผู้หญิงแสดงสไตล์หมอเป็นผู้หญิงไหมเอ้ยน่ารักน่ารักสวยสวยอะไรนี่ใช่ไหมแต่ผู้หญิงก็แข็งแรงได้ใช่ไหมผู้หญิงก็คาริสคือเทได้ใช่ไหมก็
อ๋อ
อยากชอบดูว่า คือผู้หญิงแสดงคือสไตล์แบบนี้ค่ะ
อืม
เข้าใจไหมอาจจะเข้าใจไม่ได้เพราะว่าเป็นผู้ชายค่ะ
ทำไม ใช่เข้าใจ
ได้เหรอ
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
ได้เหรอ
อ๋อมาก
ทำไมคะ
ๆอย่าง ผู้ชายบางคนชอบแบบนี้
อ๋อคือบางคนเป็น
อ๋อ
พี่จีซองเหรอคะ ในบางคนมีพี่จีซองเหรอ
อืม อืมใช่
พี่จีซองก็ชอบแบบนี้เหรอ
ชอบ
อืมจริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
จริง
โอเค
ทำไมทำไม
อืมเชื่อค่ะเชื่อค่ะอืมโอเค
ไม่ใช่ โกหก
ไม่ ยังแค่ไม่ค่อยได้ยินค่ะ ก็ถามค่ะ
อืมอ่ะ
อืม
โอเค
โอเค พี่จีซองก็ชอบคยอนก็ชอบสไตล์แบบนี้ก็
อืม
จะดูบ่อยๆค่ะ
อืมใช่
จะหาบ่อยๆได้ไหม
เพราะเราไม่รู้แต่ว่า ช่องเรา <laughs> ทุกคน
<laughs> ใช่คนที่ติดตามช่องเรา
รู้แล้ว ใช่
รู้รายๆอย่างใช่ไหมคะก็แนะนำได้นะคะ
เออใช่ เขาแนะนำเพลงแบบนี้
อืมอืม
จริงจริงๆไม่เบื่อ
อ่า
แล้วก็ tension
ใช่ค่ะ อ๋ออ๋อ
มาก
แต่เราดู milli บอยใช่ไหมคะแต่
ๆอ่าอ่า
ไม่รู้ว่าอันยังไงอ่ะนิวจูเหรอนิวจูกับวายเหรอ ใช่ไหมคะ <laughs> ไม่รู้มัน คือจำคน
อืม
ก็โอ้สวยมาก
อืม
แล้วเท่มาก ก็ อยากพบกันบ่อยๆค่ะในช่องเรา ก็คือถ้ามีคลิปของสามคน ขอแนะนำด้วยนะคะ ค่ะ
ครับ
ครับ
แค่วันนี้พอแค่นี้นะคะ
ครับ
하나 둘 셋 감사합니 다 สวัสดีครับ
감사합니다 สวัสดีค่ะ